นี่ครับนี่จะปลูกนี่ครับต้นกล้วยไม้ดินครับนี่คือ ชื่อว่าเอื้องซ่อนแอบนะครับ ก็ได้มาครับปลูกด้วยมะพร้าวสับนะครับดินผสมมะพร้าวสับ ผมก็จะรื้อนะครับ เพราะว่าจะปลูก ไอ้พวกนี้มันก็ปลูกดีงามนะครับแต่ ระยะยาวครับ เราต้องคอยเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าถ้าเราลืมเปลี่ยนเนี่ยมันยุ่ยเนี่ย ไอ้เนี่ยใช้สักพักนึงครับ ห้าเดือนหกเดือนไปแล้วหรือปีนึงครับมันจะยุ่ยแล้วเป็น เป็น เก็บน้ำเยอะแล้วจะทำรากทำให้ต้นเน่านะครับทางดีเราใส่หินภูเขาไฟผสมไปด้วยนะครับจะดีมากเลยครับ ครับเดี๋ยวเรารื้อกันเลยครับ นี่ครับต้องล้วนเงี้ยครับ เขาก็ลอง โฟมไว้คือลองโฟมนี่ก็ดีนะครับทำให้มันแบบ น้ำไม่ขังนะครับ แต่ผมจะใช้หินก่อสร้างครับหินก่อสร้างก็ได้ นี่ครับเดี๋ยวรื้อกันแล้วเราปลูกกันครับ นี่ครับเอื้องซ่อนแอบแล้วก็ ใช้ดินที่ปลูกนะสูตรของผมนะครับคือ เอาใบก้ามปูหมักนะครับหมักแล้ว อันนี้ผมหมักประมาณปีกว่าแล้วครับเอาไปปั้มปูเปล่าๆนะครับ แล้วก็ใส่ถุงทิ้งไว้ ปีปีหนึ่งหกเดือนขึ้นไปครับเมื่อมาใช้ แล้วก็หินภูเขาไฟหนึ่งส่วนนะครับ นี่อันนี้แล้วก็ผมใช้เม็ด popper ผสมไปหน่อยนะครับ ที่จริงไม่ไม่จำเป็นจะใช้ก็ได้นะครับเม็ด popper เนี่ย คือแต่ผมที่ผมใช้เนี่ยเพราะว่าผมมี หินภูเขาไฟเม็ดเล็กครับ ก็เลยกลัวมันจะเล็กไป กลัวจะน้ำไม่ไม่ไม่สะดวกนะครับก็เลยใส่ popper ไปถ้ามีเม็ดใหญ่ก็ใช้เม็ดใหญ่นะครับ อย่างละส่วนครับอย่างละส่วนแค่นี้พอหรือว่าเป็นพวกเพอร์ไลท์อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ มีอะไรก็ได้ใส่ไป ทำให้มันร่วนๆนะครับ แล้วกระปุกกันครับ ครับเสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เริ่มปลูกกันเลยครับ ก็เราก็ลองก้นด้วย โฟมนะครับเขามีอยู่แล้วก็ใส่ไปเลย แล้วก็หินใส่เพิ่มไปนิดหน่อย เนี่ยครับ ก็ เดี๋ยวใส่ดินแล้วปลูกเลยครับ แล้วก็ไว้ในร่มนะครับตรงนี้ ใต้ต้นไม้หรือว่าตะแลน ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่าโดนแดดโดยตรงนะครับ อันนี้เป็นเรียบร้อยครับ มีสามต้น แล้วก็รดน้ำยาเร่งรากซะหน่อยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อย แล้วจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับว่า โตไปจะเป็นยังไงนะครับพวกนี้ก็ใบสวยดีครับไม่ ไม่ต้องรอดอกครับรอใบ ดูใบก็สวยแล้วครับ พวก กล้วยไม้ดินเนี่ยมันจะบางต้นนี่ใบสวยนะครับ เราปลูกแล้วก็แค่ดูใบก็ ก็ดีแล้วครับ เรียบร้อยก็เดี๋ยว มีการเปลี่ยนแปลงไงจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับแค่นี้ครับ นี่ครับเอื้องซ่อนแอบครับปลูกมาสิบสามวันแล้วครับ ก็ปกติดีนะครับ ยังไม่มีอาการใบ ใบเหี่ยวใบอะไรนะครับก็ปกติดีครับเดี๋ยว จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเอื้องซ่อนแอบครับตัวนี้ปลูกมายี่สิบเจ็ดวันนะครับก็ปกติดีนะครับ ตัวนี้ลองใส่ถุงอบถุงอบนะครับถุงใส่ถุงอบนี่ก็ไม่เป็นไรแล้วในต้นต้นนี้ไม่ใส่ถุงอบนะครับ อีกต้นที่ไม่ใส่ถุงอบเนี่ยคือช่วงอาทิตย์แรกครับใบจะเหี่ยวเหี่ยวสลดสลด ห้อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ปกติอย่างเงี้ยแล้วครับก็คือช่วงแรกถ้าใส่ถุงอบมันก็ จะไม่เหี่ยวนะครับก็ดูแลง่ายหน่อย เนี่ยครับประมาณนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ เนี่ยครับเอื้องซ่อนแอบครับตัวนี้ปลูกมาหนึ่งเดือนยี่สิบเก้าวันแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ปกติดีนะครับก็รดน้ำทุกวันนะครับแล้วก็ แต่ช่วงมีช่วงหนึ่งที่ผ่านฝนนะครับผมไม่รดเลยนะครับมีฝนตกช่วงมรสุมนะครับ อาจจะตกเกือบทุกวันสิบวันติดเนี่ยครับก็ต้องคอยดูนะครับแล้วก็ ใส่ไตรโคโนมาซะหน่อยนะครับเพื่อ ป้องกันมันเน่านะครับ แล้วก็พยายามไม่รดน้ำเลยนะครับ นี่ครับเอื้องซ่อนแอบครับตัวนี้ปลูกมา สองเดือนยี่สิบสามวันแล้วนะครับ ก็อยู่ยังอยู่ปกติดีครับ ตัวฝักที่ติดมาเนี่ยครับตัวนี้ก็ยัง ยังไม่แก่ดีนะครับแต่ส่วนอื่นก็ยังอยู่ปกติดีนะครับเป็นใบที่แบบ ออกดำๆหน่อยนะครับก็ เป็นสวยขลังๆดีครับครับ ใครชอบปลูก ต้นไม้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตเรื่อยๆครับ นี่ครับเอื้องซ่อนแอบครับตัวนี้ปลูกมาสามเดือนกับสองวันนะครับก็ ยังอยู่ปกติดีนะครับก็รดน้ำวันละครั้งนะครับแล้วก็ถ้าช่วงฝนตกนะครับในนี้ผมปลูกใต้ต้นไม้นะฝนตกก็จะน้ำหยดไปที่กระถางแล้วก็หินกระเด็นนะครับ ก็คอยเอาดินมาเติมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรากจะลอยนะครับ ครับก็ดูแลไม่ยากนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปฟังนะครับก็อยู่แสงลำไรนะครับรดน้ำวันละครั้งก็พอ ถ้าฝนตกก็วันไหนก็ข้ามๆไปครับช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ดูดูอาการต้นไม้นะครับถ้า มันไม่เหี่ยวก็ไม่รดก็ได้ครับถ้าช่วงอากาศครึ้มๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ